ต่อไปก็ฟัง กัน จุลพล จุลพลต่อไปเป็นกันจุลพล กันจุลพลจบแล้วก็ อาจจะเป็นกันมหาพลเนาะวันนี้ขออภัยต่อไปสิฟังกันมหาพล มหาพล กันมหาพลนี่มีทั้งเบิด80พระคาถา หนุสนสืบเรื่องสาดกเทศนิทานไข มหาพลชมไปเดียละดาดงกวง ล่างจากลวงพานใดต่อพามไปตามซองเบื้องมองเขาล้านเยินเดินดันดวงเดียว ลัดเลงเดียวถึงเขตประลือสี พระผู้นี้ทรงสินเสื้อจุดตาทาลา ลาติการมาเยี่ยมสุริโยคอยคำพอดีมืดมัวสิเศร้าหอนพรกาย ลวงเข้าไปเขตใต้ไหวท่านพระฤาษี อัญชุลียโนกาปิวันธนานอมจอมหมูนี้ก็เลยเว้าจับสองเนาสีดา เจ้าสีมาบัวปีถึงพี่เรื่องหยัง พระเวทมาอยู่อย่างกลางป่าไผ่นา นี่เมืองมาพอทำทานโสปาการจนเบิดเสียนนามาเธอสินในดาวดอมาสีและลูกอ่อนยังผ้าพรนุ่งข้าคิงเท่านั้นแนวสิให้กะบ่มี ยังนำมาหอดปีสิปีปนวนคอสร้างบ่มีเมืองพอบ่อยากได้ดินฟ้า เรือสิมาขอลาสองกุมารลูกทานเจ้ากะสร้างหน้าด่านสิกวนท่านอยู่บ่ไหว พามได้ยินเพิ่นหายตกประมาเสียเสีย ถูกตีซ้ำถูกตีไปข้างเอาอัศจรรย์โอ ปาติโทลือสีนี่สร้างหูดีสอดส่องจังแม่นไทยถูกต้องถึงมองบอนประสงค์ สร้างหูจะสอส่งหาติงมันแก้ว บ่แม่นแนวละเด้อกูสิคู่ขึ้นในยืนเสือเอาละเด้อข้าวนี่ปัญญามีใส่เถือ นี่จากเสือมาปะแค่สิดีสัวก็สร้างมัน มาจนตอกว่านั้นบ่ได้วันเสียวจริงนะคิดแล้วเลี้ยงเห็นทางวางสิหาก่อนแก่ แล้วเบิ่งดูนาอจุตาจ้องตอบยืนตัวตรงตวาดเบาพระเจ้ายาเกาจา ฟังความผมสากนาอย่าเฝ้าว่าจากให้ท่านทรงสินเป็นชีภัยสิก้าวจาละวังบาง พร้อมเดินทางมาคราวนี้ปัญญาบัญชามีให้เข้าป่า สิมาเชิญพระเวทเจ้าขึ้นเขาเราสู่ป่า บ่แม่นพวกนี้อ้างผู้อ่านป่ากะคนเดียวนี่แล้ว อาสาเที่ยวทางงกจังผ่านดงมาเพียสาวสีพีทั้งข่ายมีลายกะหากลายลายกะลายหากแต่ไม่ลำที่ใส่กะบ่มี ได้บักเดียวผู้ได้บักเท่าผู้นี้กะก้าเดียวเดินเดียว เลี้ยวเบิ่งคนให้มันคักยาสิเดาแปลงเว้าเป็นประสงค์องค์เจ้าสำเอาให้มันมวนเห็นว่าพาผมจึงไหวสิขอยังนางน้ำเลือสีนางนางำบ่ถึกศอกตะพามกับในตำนานก็ยอมรับบอกว่าเทวดาสวย เจิงเอ่ยให้พามยังมียังก็ยอมมอบผลพลามากไม่ก็ย่อให้สู้กินนั่นละนา สาธาเอ้ย โอ้ นาโอ้นั่นละนา นาง ลาที่การผ่านสิ้นฟ้าสว่างเวหาพาม สิไก่จึงขอลาห่างพระเลือสีเทา องค์มุนีเจ้าเอา บันหน้าบนบอกมาเว้นบอกเดสีทางนี้ให้ท่านไป เขาลูกนั้นมีชื่อว่าคันธมาศดวงหอมใกล้จากภูเขาหอมแม่นมหานาที่กวาง ผู้เขาหลวงอยู่ทางนาภายหน้ากวางใหญ่ เดียระดาษมัวไม่ไปนาสิหงเห็น เว้นจากแล้วสิเป็นแควเฮาหิน คือดังอินปุ่นแปงระดาษดาแนวใหม่ สัตว์ในไพ่ลายล้นสารวนมากมูมองนั่นอยู่ห้อมห้วยสากวงห่วงสว่าง ที่ว่างนั้นเป็นมองอยู่ปัสสันดอนหน้าอ่อนซ้อนทิวทัศน์ทุกสถานแถวที่ พามยินดีได้ฟังแล้วก็เลยลาตั้งท่า ก้มกับลาผ่านภายเสสาอย่างเดิน ลงจากเงินเถิงไหวเข้าสวยพระราชเมิน ปีนสลนสลีลมทรงโศกคงโกย จนว่าห้องอู้ อูดเจ็บแอวเป็นมาลมสมเซลกระสายกันพงเป่งเก็บเอาเองยาวานผู้พันบังป่าแดกแยกเบื้องหน้าทิศกาตะเวนขึ้นออกว่าสาย เก็บสิมุดมอดมวยโอสวยใหญ่จริงๆขอบผู้หญิงละนอกูหาเอ้ยแสนกุมจังแม่นตันหาวกุมใจมัวเบิดเปรียบเหมือนหมอกมัวมัวมุงบ่หงเห็น เท่าสิตายกะบ่เว้นหูเด่นเห็นประจักษ์สร้างต่อนอของมากแม่นสิตายกะยอมแล้วเบิดสู่แนวเก็บเมียน แล้วหมุนเวียนเลือนเทียจระยี่ยานเดินเดินเข้าป่าพง เทิงเขตทรงดงป่าไผ่นา มีนานาโกกอก็กันเป็นสัน เถาวันเกี่ยวเกี่ยวกอยย้อยยอดย้อนเป็นมะลิงติ้งตอนนวลยัวทั่วแดนดอกดูดัวเดียรดาดูสวยแซมนมสาวพองจวงจันพัว เข่งความไข่เข่งไข่ต้นมากคาพุ่มขับขาคมไม่มูขะแนงต้นสร้างเงาแนวมูสมุนไพรแพงป่วยผ้าผากป่วยเป็นปม โอมคุ้มหอยตรงเตงตีนตั้งโอนตนเตนห่างมิมย้อนแฟนแตนต่อเพิ่งแมงผู้ผู้มารินโบยบินบนวายวนเวียนตอง ตองตามใต้ต้นโตตาตีแตนต้อยตองตีนต้อยต้อยกะตอ ตัวกะมาเต้นผัดลมคุบหังแตนแม่ใหญ่เอ้ยเมื่อขวาตบต้อยตาบัดเต็มตั้งแตนตามต้องตาพับตอดต้อยตาปวดเป้าติงต่อทอมากูม เมื่อหนึ่งงมตาตุ้มอันเตะตัว มือหนึ่งอมาคำเบิงตาอันแตนตองพามโนโลกห้องหาเอ้ยโพดสวยเลือนตอดมองเอื้อนกูบ่ห้องนี่มาต้องต้อยกะตาโอ้ยโน ตอนนี้บ่ได้เว้าบ่สรุปเว้าบ่อยากเล่าไปหลายเสียเวลาคุณยายผู้อยากฟังฟังกันนา ขั้นที่จะเมือดเกียงอันเพียงไฟไหม้ป่า พลนาบ่ทวนก็เลยล้วนมากมี เพิ่นจังได้ก้าวสี่เอิ้นว่ามหาพลแปลว่าแนวไฟสนใหญ่มหันพันสง ศาสตร์ในดงแดนนี้หมู่สนีนีป่า ทั้งว่าควายสร้างมามาเม่นมังมือ หมากหมูแกงกวางปลาเสือสิงหัสดีลิงนกใหญ่ปานพญาสาง บ่จักน้ำมาอยู่ตามทางพ่อผ่าน มีตาการลากล่นจนเอิ้นอ่านบ่ไหว สู้ซกเข้าป่าไม้มุ่งใส่ปัสสันดอนถึงยำนอนก็ปิ่นแผ่นอยู่ถึงป่ายไม้ จังว่าหลายวันใดแต่เดินไปทวนที หลายลาตีผ่านพ้นมาถึงมองปองไม้ เมื่อนั้นพามหลวงใหญ่หอดเดินเนินสวรรค์อัศจรรย์งามงดดังพระฤาษีตานภูมิสถานแถวนี้เขียวขจีดอกไม้ป่าสีนานาลาแก้มดังอินแต้มแต่งประดา เลี้ยวเบิ่งทางนั้นหน้าเป็นดอกสะดอกบัวหลวง เมื่อตั้งพวงคือคำเทพฤาษีว่า โซของเฮาจริงแจ้งบ่เสียแห้งที่มนป่า เห็นศาลาพระเวทแล้ว พามเผาเยี่ยมกระจาย นะเมื่อนี่เขาบ่ได้ตะเว้นบายผิดยาม เลิกยามบ่ดีถ้าเมื่อหลังจังสิไปนะตอนเช้า ตอนนี้นางมาสีเจ้าสิคืนมาจากป่า บ่เป็นท่าแท้ๆปะนางเจ้าสิบ่ยอม ลูกกับแม่อยู่พร้อมเพียรหักเสมอตา ไผ่สิไม้พ้อยพัดสวนสิขัดขวางใด รอนางไปในดาวถึงเข้ามาเลิกมืออื่นเศร้าจังควรเข้าดุงโข คงสิได้อ่อนหน่อยสมดังกระใจหมายนอนพักกายบนดอยเพื่อสิคอยมันแจ้งจึงจัดแจงนอนเล่นใจเย็นๆท่ามือไม่100%จะต้องได้โดยแท้แน่นอนจบบทบาทที่พักผ่อนก่อนอวยโยธิกา มี80ราคาทาสิไว้ปลงลงเรื่องมาพ้นสุดเสียงจบสำเนียมบัดฮอดดา อวสานพักไว้ สิลงแล้ว นะ ก่อนละโยมนะสัทธา โย นะโอ้ นั่นละนะ นะ จบกันมหาพลเด้อนี่หัดเทศเด้อออกตนญาติโยมเด้อจบกันมหาพล